สวัสดีค่ะ ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านนะคะ วันนี้ปีน ปีนอยู่นะคะ ปีนอยู่นะคะ ปีนอยู่บนดาดนะคะ พอดีมาตรวจงานนะคะ เทดาดฟ้า เทดาดนะคะ เดดดาดหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ เทดาดนะคะ อันนี้คือตีตุ๊กตานะคะ แล้วก็เทดาดด้านบนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เทเรียบร้อยแล้วค่ะ แห้งแล้วนะคะ แต่ว่าต้องบ่มไว้อีกประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ ก็วันนี้ปีนที่สูงนะคะ แหมมาที่สูงเลยนะคะ ด้านล่างนี่เห็นไหมคะ เพื่อคลิปที่ดีของเรา <laughs> ลงทุนปีนเลย ลงทุนปีนเลยนะคะ นี่ ปีนเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องดูชัดๆเลยนะคะ เป็นเทดาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นตุ๊กตานะคะ เนี่ยค่ะ ไม้ตุ๊กตานะคะ ค้ำยันนะคะ อ่ะนี่นะคะ ก็จะมีพื้นนะคะ มีดาดนะคะ อันนี้เสาค้ำยันนะคะ อันนี้เป็นแผงไม้ค้ำยันด้านหน้านะคะ เนี่ยดาดอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ เจ๋งไปเลยนะคะ นี่ของเรานะคะ นี่ อันนี้คือท่อท่อที่ใส่ออกมานี่คือท่อท่อหลอดไฟนะคะ จะมีหลอดไฟอยู่ใต้ดาดนะคะ อ่า หลอดไฟอยู่ใต้ดาดสองหลอดนะคะ อันนี้เป็นท่อหลอดไฟนะ ใส่ใส่ท่อใส่หลอดไฟให้เรียบร้อยนะคะ รอต่อเลยนะคะ ก็แล้วก็ที่โครงการนะคะ ก็จะทำผนังหลอดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ใส่ท่อไว้เรียบร้อยนะคะ ที่เห็นเหลืองๆโผล่ขึ้นมานี่คือท่อท่อร้อยสายไฟทั้งหมดเลยนะคะ อ่า นี่เป็นปลั๊กด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันนะคะ คู่นะคะปีนบันไดอันนี้ขึ้นไปนะคะ ที่ถ่ายนะคะ อ่ะ นี่เป็นตุ๊กตาค้ำด้านล่างนะคะ เสาค้ำเสาตุ๊กตาด้านล่างนี่นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีมีเทดาดอยู่ข้างบน ที่บอกอันนี้อันนี้อันนี้ไม้ อันนี้พื้นเทดาดนะคะ เนี่ยค่ะ ตีพื้นเทดาดอยู่ข้างบนเมื่อกี้ที่เห็นนะคะ เป็นเป็นดาดที่เทแล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะผ่าผ่าผนังแล้วนะคะ ใส่หลอดไว้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือท่อร้อยสายไฟนะคะ ใส่ในเสาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาใส่สายไฟอีกทีนะคะ นี่ค่ะ ร้อยใส่ทุกหลังนะคะ ไอ้ทั้งหลังทั้งหลังนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ช่างที่แปลนนี้ก็คือจะมาจับเสียมนี่นะคะ จับเสียมจับเสียมเสา อันนี้นะคะ อันนี้คือเสียมเสาเนี่ยค่ะ อันนี้เสียมเสา อันนี้เสียมหน้าต่าง อันนี้หน้าต่างบานกระทุ้งนะคะ
เหลือไหมบล็อกอ่ะ
อันนี้เสียมเสาเนี่ยค่ะ เสียมเสามันจะจับสองฝั่งอย่างนี้ คือจับเสียมเพื่อให้เสมอกัน แล้วก็ตอนนี้ฉาบ ฉาบผนังก็จะเท่ากันนะคะ อันนี้คือหน้าต่างบานใหญ่ อ่า นี่เสียมหน้าต่างนะคะ ก็หลังจากจับเสียมเสร็จก็จะฉาบนะคะ อ่า หลังจากจับเสียมเสร็จ อันนี้ช่างแดนนะคะ ที่จับเสียมนะคะ อยู่กับคุณผู้ช่วย อันนี้นะคะ อันนี้ดาดดาดตุ๊กตาที่ตีด้านหน้าอีกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ข้างล่างนะคะ นี่ อันนี้ใต้ท้อง ใต้ท้องนะคะ ที่ปีนขึ้นไปดูเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ อันนี้เสาค้ำ เสาค้ำทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ที่เทดาดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เทเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ บ่มไว้อีกประมาณเจ็ดวันนะคะ บางทีก็อาจจะสิบสี่วันถ้าเกิดเทหนานะคะ ประมาณเจ็ดถึงสิบสี่วันนะคะ ที่ดาดที่เขาบ่มเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาชมความคืบหน้าต่อนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ตรงนี้ช่อง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่งจบ <laughs> ตรงนี้ช่อง ช่อง ช่องตรงนี้นะคะ ที่ใส่ไว้เป็นหล่อ หล่อเป็น อ่า คล้ายๆกับเสาแกน เสา เสาแกนนะคะ เสาโชว์หน้าบ้านนะคะ ก็จะใส่ อ่า ท่อสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ คือท่อ ท่อสายไฟนะคะ แล้วก็จะมีเสา เอ่อ จะมีไฟโชว์มาหน้าบ้านตรงนี้นะคะ สอง สองด้าน เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตโครงการบ้านหลังนี้ให้ชมเป็นระยะนะคะนะคะ สวัสดีค่ะ